ไททันตอนที่ 11 นะครับผม ก็ อีก 5 ตอนก็จะจบ final แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจบยังไงนะครับเพราะว่า ดูจะยังเหลือเนื้อเรื่องอีกเยอะเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะมีเป็น movie หรือว่ายังไงหรือเปล่านะครับผม ตอนที่ 11 นะครับ ขอตั้งชื่อตอนว่าตอน สลิม สลิมจริงๆนะฮะสลิมกาบิ นะครับผม สิ่งที่ กาบิทำหรือสิ่งที่กาบิ คิดถือคติอยู่ในใจมันคือสลิม มันคือคติเดียวกันกับ ที่เอเลนมีนะฮะผม ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจกาบินะฮะว่านางดูเป็นเด็กฉลาดนะฮะใฝ่เรียนรู้ใฝ่คิด แต่ทำไมกับความเชื่อกลวงๆที่ผู้ใหญ่ยัดเข้าหัวมา เธอถึงได้เชื่อสนิทใจนะครับผม ทั้งที่เธอก็เห็นว่ามาเล่ ปฏิบัติอย่างไรกับชาวเอเรเดีย ที่ถูกกักกันนะครับผม ผมรู้สึกสงสารคุณลุงยามตรงนี้นะฮะเออสงสารแกไว้เฮียอุตส่าห์เป็นห่วงโดนทุบหัวตาย ฟารุโก้ไม่ห้ามหน่อยเหรอลูก โอ้โห สงสารแกไว้เฮียพอตรงนี้ก็ดูจะเป็นอะไรที่ จงใจไปหน่อยนะฮะ ดูเป็นการเขียนเรื่องที่จงใจไปหน่อยที่จู่ๆกาบิ คนที่ฆ่า ซาชานะครับผม จู่ๆก็มาพักพำนับอยู่ที่บ้านของ ตระกูลบราวน์ตระกูลของชาชานะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เข้าใจว่าจะเป็นการ ขยี้ปม ของชาชาที่เคยปูเอาไว้ในซีซั่น2นะครับผม ซึ่งตอนนี้ถือเป็นตอนที่น่าสนใจนะครับ เป็นตอนที่ดีกันเลยทีเดียวนะ กับการที่กาบินะฮะจะต้องมาอยู่ร่วมแล้วก็ได้เห็น ชีวิตของเหล่าปีศาจที่ใช้ชีวิตไม่ต่างกับพวกเธอนะฮะ ก็เป็นคนเหมือนกัน แต่เธอก็ดูจะไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้นนะฮะผม ส่วนเรื่องพอร์ตทหารเนื้อเรื่อง ของพวกทหารที่ใส่แซมๆเข้ามาเนี่ย ดูจะไม่เป็น อะไรที่เป็นประเด็นหลักนะฮะ ดูจะไม่ได้ขยายความได้มากเท่าไหร่นะครับผม นอกจากเราจะเห็นตัวละครของฮันจิเนี่ย ซึ่งนางน่าจะเครียดพอสมควรนะฮะกับบทบาทผู้นำที่เธอมีอยู่ตอนนี้ และเธอจะเอายังไงกับในอนาคตนะฮะ จะนำพาประเทศไปสู่สงคราม หรือจะ หนหาหนทางสู่สันติที่เธอต้องการ นะฮะ แต่ดูเหมือนพรรคพวกอีกกลุ่มหนึ่งจะต้องการสงครามซะมากกว่านะครับผม
Okay.
เนี่ย ทำไมไม่ไปยึดมาเล่เป็นอาณานิคมไปเลยฮะเกาะพาราดีอ่ะ คือตอนนี้มาเล่กำลังอ่อนกำลังใช่ป่ะทางกองทัพก็ไปยึดเขาเลยดิ จะได้ไม่ต้องกลัวมาเล่อีกต่อไปนะแล้วก็ปลดปล่อยชาวเอเรเดียที่ถูกกักกันไว้เลย ปลดปล่อยเป็นอิสรภาพนะฮะ ให้แสดงเห็นไว้ว่า เอเรเดียเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกันนะครับผม ก็ทำไปเลยปลูกไปเลย ก็ร่วมมือกับฮิซุรุอ่ะไปยึดมาเลยตอนเนี้ย หรือว่าอะไรฮะเรือเหาะไม่พอเหรอ หรือว่า เรือทางทะเลยังไม่พร้อมเหรอ รออะไรฮะรอให้เขามาถล่มเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้สินะครับอ๋อยูริ is coming ครับยูริ is coming again in Attack on Titan นะฮะ แต่ว่ามิกาซะก็บอกหุบปากไอสัตว์กูมีเอเลนอยู่แล้ว โอ้โหไม่นะมิกาซะ เธอจะปฏิเสธน้องคนนี้ได้อย่างไร น้องคนนี้น่ารักนะ <laughs> สลิมกาบินะฮะ ตอนนี้เป็นตอนที่ผมชอบอยู่พอสมควรนะฮะกับการที่มีการตีกันของ2 argument นะฮะ ระหว่าง argument สลิม กับ argument ตามหลักเหตุผลนะฮะ ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย คือบรรพบุรุษกูไปทำอะไรมา กูไม่รู้หรอกนะ แต่กูไม่ได้เป็นคนทำอ่ะไอ้เหี้ย แล้วกูผิดอะไร กูเพิ่งมีชีวิตตรงนี้ กูผิดอะไร ทำไมกูต้องโดนฆ่า ทำไมกูต้องโดนทำร้าย กูไม่เข้าใจ เนี่ยแหละ คือ point สำคัญของ Attack on Titan นะฮะว่า จะตกลงกันยังไง นะฮะ ก็กูไม่ได้ทำอ่ะ สันติก็ได้ไหมล่ะมึงจะเครียดแค้นกันไปไหนวะ มึงจะเครียดแค้น ฆ่ากันต่อไปมันก็ไม่ได้อะไรฮะ ฆ่ากันต่อไปมันก็ต้องมีการฆ่ากันกลับมา แล้วฆ่ากันกลับมาก็ต้องมีการฆ่ากันกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เป็นวังวนโต้ตอบกันไปไปมาเหมือนปิงปองนะครับผม สุดท้ายจะหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ จนกว่าจะมีคนหนึ่งยอม นะฮะ พัฒนากันได้แล้วนะฮะ เป็นประชาธิปไตยกันได้แล้วนะฮะ ถึงจะบอกว่า ไททันเนี่ยจบได้ตั้งแต่ตอนที่นั่นน่ะ ตอนที่เอเลนไปคุยกับไลเนอร์ มึงจบกันได้แต่ตรงนั้นน่ะ แต่ก็ไม่จบนะฮะ เพื่อความพูดอีกครั้งนะฮะ เพื่อความบันเทิง นะครับผม